จาระเม็ดนึ่งน้ำบ๊วยก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวนิดๆ เค็มหน่อยๆ แต่ว่าจะรสอ่อนกว่าปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะบอกวิธีทำน้ำ น้ำ น้ำบ๊วยให้นะคะ ตอนนี้หม้อระอุละ โอเค เอามาใส่ตัวปลานึ่งเลยนะคะ นะคะ ในเนื้อปลาก็ตามตามวิใช้สูตรเดียวกันก็คือเราแล่ เราแล่เข้าไปลึกๆ ให้ได้ชั้นปลา ชั้นเนื้อปลาข้างใน เพื่อที่จะเราสามารถยัดตัวสมุนไพรได้ ซึ่งในนี้มีขิงหั่นแว่น มีแครอท มีต้นกระเทียม แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะ ซึ่งส่วนที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ย แล้วแต่เลยค่ะ ตามใจชอบเลยให้มันมีสีสัน แล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอม อาจจะเป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้นะคะ สีสวยๆนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะนึ่ง สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวแม่นันจับเวลาไว้นะคะ ระหว่างที่เรารอเนื้อปลาสุกนะคะ แม่นันจะมาบอกสูตรตัวน้ำบ๊วยให้ว่าปรุงด้วยสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ แม่นันปรุงไว้แล้ว ทีนี้จะบอกสูตรให้เลย ในน้ำสต๊อกนะคะ ในน้ำสต๊อก ถ้าไม่มีน้ำสต๊อกใช้น้ำต้มสุกได้นะคะ เอ่อ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ ผสมด้วย เอ่อ น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ เกลือแม่นันใช้เกลือทะเลนะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยตามชอบค่ะ พริกไทยตามชอบ ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงาเล็กน้อย และเหล้าจีนสักประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนชา ถ้าไม่มีเหล้าจีนเราสามารถใช้บรันดี ไวน์ขาว ไวน์แดงได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าบางบ้านคง คงไม่มีเหล้าจีนหรือ หรือแอลกอฮอล์ติดบ้านไว้ไม่เป็นไรค่ะ แต่อาหารจีนเนี่ย ตัวนี้จะช่วยชูรสได้ดีนะคะ แล้วก็ยี ยีเม็ดบ๊วยลงไปสักสองเม็ดใหญ่ๆนะคะ ถ้ามีเม็ดเล็กเราก็อาจจะใช้สามเม็ด เจือด้วยน้ำของเขา น้ำดองของเขาอะค่ะ เล็กน้อยนะคะ ผสมเข้าด้วยกัน ผสมเข้าด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้ำบ๊วย น้ำ น้ำบ๊วยที่แม่นันปรุงเนี่ย มาจากพื้นฐานการทำน้ำซุปง่ายๆ ก็คือน้ำตาลเกลือพริกไทยและซีอิ๊วขาว เพียงแต่มีเติมน้ำมันงาหน่อยให้มันมี เอ่อ เป็น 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 เขาเรียกอะไรอะคะ เป็นให้ตัวผิว ผิว ผิวซุปของเขาอะค่ะ ผิวน้ำของเขาสวยๆนะคะ แล้วก็ เหล้าจีน และปิดท้ายด้วยบ๊วยยีนะคะ ถ้ามีมะนาวดองก็จะดีมากเลยนะคะ แต่ว่าหาซื้ออร่อยอร่อยค่อนข้างยาก ถ้ามีเวลาเนี่ยส่วนมากแม่นันก็จะทำเอง บางทีมาม่าเขาทำเนี่ย เขาก็จะเอามาให้นะคะ แล้วก็บ๊วย บ๊วยดองเนี่ย ก็หายี่ห้อที่อร่อยอร่อยที่เราชอบนะคะ ลอง ลองทำดูเดี๋ยวรอสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาราดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำจะนำมาเทใส่ในตัวปลานะคะ อ่า ได้เวลาแล้วค่ะ นะกระดัง โอเค ว้าว มาดูกันดีกว่าว่านึ่งออกมาเนี่ยเป็นยังไง อุ๊บ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน อืม ค่ะ พอนึ่งผ่านไปสิบนาทีค่ะ เนื้อเขาจะฟูสวยเห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่นันหมุนให้ดู เนื้อเขาจะฟูสวย ทีนี้มันจะมีน้ำจากตัวปลาตอนที่เรานึ่งอะค่ะ ออกมา ถามว่าผสมตัวน้ำบ๊วยเลยได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่ารสชาติเขาจะอ่อนลงมานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแม่นันจะใช้วิธีตะแคง ตะแคงซึ้งอะค่ะ เพื่อ เพื่อเทน้ำเขาออก ปึ๊บ อ่า พอได้แล้ว เราก็จะมาใส่ตัวน้ำซุป ที่เราปรุงไว้นะคะ ค่อยๆตักใส่เลยค่ะ อุ้ยหอม ด้วยความที่ภาชนะมันฟิตกับตัวซึ้งพอดี เวลานั้นแม่นันก็ตักจากในนี้เลย ทานเลยค่ะ อืม แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตัวอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวเนื้อบ๊วยค่ะ ค่ะ ว้าว และที่ขาดไม่ได้คือ ขิงซอย อ่า นะคะ เดี๋ยวเรานึ่งเขาต่อ ให้ ให้ ให้ตัวน้ำบ๊วยเนี่ยซึมเข้าเนื้อปลานะคะ เราจะนึ่งต่ออีก ห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชิมปลาจาระเม็ดนึ่งบ๊วยอร่อยนะคะ ห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน อืม มื้อเช้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำคนเดียวมันก็จะไม่ค่อยถนัดหน่อย อืม ว้าว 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 น่าทานไหมคะ หอมมาก หอมมากๆ หอมมากๆเลย ทีนี้บางคนอาจจะบ๊วยแต่ละยี่ห้อ ความเค็มความเปรี้ยวอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ตอนที่เราผสมน่ะ เราใส่น้อยๆก่อน อาจจะจากสองเม็ด แล้วชิมดูว่าได้รสชาติที่เราชอบหรือยัง เปรี้ยวไปไหม เค็มไปไหม แล้วเราค่อยปรับนะคะ เป็นไงคะ โอ้ น่าทาน น่าทาน จานนี้เสร็จไม่นานค่ะ เพราะว่าออกกันไปหมดแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ